มันขึ้นน้ำป่า สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้เปรี้ยวก็พาทุกคนนะคะ มาอยู่ที่อ่างเก็บน้ำขุนต้านะอำเภอขุนตาลจังหวัดเชียงรายนะคะ อ่างนี้ก็เพิ่งเคยมาครั้งแรกเหมือนกันนะคะ แล้วก็จริงๆแล้วเปรี้ยวตกตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะคะ แต่ว่าเมื่อวานไม่ได้ถ่ายทริปนี้ก็คือมา 2 วัน เป็นวันหยุดด้วย แล้วก็มาวันนี้มาเมื่อวานแล้วก็มาวันนี้นะคะ ก็จะกลับวันนี้ แล้วก็ค่าบริการที่นี่นะคะ บัตรออนอย่างเราอะคันละ 10 บาทนะคะ แต่ว่าถ้าเป็นบัตรแข็งอะก็คือ 500 บาทนะคะ ก็อันนี้เราเป็นคนแบบ เราไม่ได้แบบว่ามาแบบประจำเราก็เลยซื้อบัตรอ่อนไป แล้วก็จากการลองตกเมื่อวานนี้นะคะ คือปลานิลค่อนข้างที่จะเข้ามากินดีเหมือนกัน แต่ว่าบรรยากาศตอนนี้ตั้งแต่เมื่อวานแล้วค่ะ ฝนตกก็คือมีฝนนะ เพราะว่าช่วงนี้มันช่วงหน้าฝนปลายฝนต้นหนาว แล้วก็วันนี้ก็เริ่มมาอีกแล้วนะคะ ก็ไม่รู้ว่าวันนี้จะได้มากได้น้อยแค่ไหนนะทุกคน แต่ว่าจากการที่ตกเมื่อวานอะค่อนข้างที่จะได้ดีเลย แต่ว่ารอบๆอ่างเขาก็ไม่ค่อยได้กันนะ อาจจะเป็นเรื่องเทคนิคด้วย เทคนิคชุดสายหน้าสำคัญมากเลย เอาเป็นว่าเดี๋ยวเช้านี้นะคะเปรี้ยวจะมาทำกับข้าวก่อน กับข้าวของเราก็คือต้มยำปลานิลนะ เป็นปลานิลของที่นี่เลยค่ะ ก็เดี๋ยวจะมาลองกินกันว่าปลานิลอ่างขุนต้าเป็นยังไง รสชาติเป็นยังไงนะคะ อ่างที่นี่ไม่เล็กไม่ใหญ่นะคะแล้ววันนี้เป็นวันพระด้วยไม่รู้จะโดนปลาใหญ่หรือเปล่านะทุกคน ส่วนใหญ่วันพระเวลาที่เราตกอะมักจะโดนของใหญ่ตลอดเลยก็เดี๋ยวมาลุ้นกันนะคะว่าทริปนี้เปรี้ยวจะได้มากน้อยแค่ไหนแล้วปรากฏการณ์คืออะไรรู้ไหมทุกคนกระชังขาดนะคะ คือบนรถอะมันมีหนูมีมานานแล้วเราก็ไม่ได้ดักไม่ได้อะไรเลย เพราะว่าสงสารมันตัวคิดว่ามันน่าจะตัวเล็ก มีกาวดักหนูอยู่แต่ว่าไม่ได้ดัก คือกลัวมันตายแล้วมันจะเหม็น แล้วตอนนี้กัดกระชังไปเรียบร้อยแล้วเมื่อคืนได้ยินเสียงมันวิ่งอยู่ วิ่งดุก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 อยู่ คิดว่าถ้าปล่อยไว้ก็คงไม่ดีเท่าไหร่อาจจะมีการดักนะคะกลัวมันกัดสายไฟ โอเค เดี๋ยวเราไปทำกับข้าวกันก่อนดีกว่า เพราะว่าเริ่มหิวแล้ว
อุ้ยนี่ ไม่รู้เปรี้ยวมันโดดไหล
มาแล้วทุกคนวันพระ
วันพระ
ของใหญ่มักมาวันพระ อันนี้เป็น 0.3 นะคะ มันก็เลยค่อนข้างที่จะเล่นแบบ ระแวดระวังนิดนึง
โอ้โหดูมันกดดิ โอ้โหใหญ่ใหญ่ ดึงมาดึงมาอีกนิดนึงอีกนิดนึง โอ้ย เป็นไง คนใหญ่วะ
ครึ่งกิโล
โอ้โหนี่คนมาแล้ว ปลาใน เลยเดี๋ยวมันจะเข้า โอ้โห มันล่วงเลยวะ มา
เห็นไหมเราไปจับ
หาอีกแล้วทุกคนทริปนี้เปรี้ยวลุยป่า ทางมันจะลำบากหน่อย โอ้ทุกคนดูน้ำหางมันนี่
มันเร่งตอนปลาย ไม่ยอมให้ตัก
ตัวใหญ่วะ ใหญ่ที่สุดของทริปเลยเนี่ย อีกหน่อย ช่วย เอา
เอาตักอะไร
สวิงรั่วอีกแล้ว รั่วแม่งหมด
สวิงใคร
สวิงเรา
หนูกัดหมด
เออ ไม่รู้บุ๋มกันน้อยมันมีหุ่นห้อง
อีแหมน้อยนะหลานยังน้อยเลย คนรถคุณแต่ไปตามข้ามเนี่ย เอาไฟมาลงนี่แหละ
353,200 ฮะ นินใช่ไหม
โอ้โห ตัวใหญ่ว่ะ โอ้ตัวใหญ่ ตัวใหญ่ อีกนิดนึง โอ้ย เฮ้ย หลุดเลย
นี่ค่ะ ตัวที่หลุดเมื่อกี้นี้ คือมันหักนะคะโดนสะบัดแล้วก็หักไปเลย
ดูจะเยอะเนาะ
เอาเบ็ดเรามาเกาะปากที่ถ่ายรูปได้ไหมเนี่ย
จะให้ถ่ายรูปคู่กับปลาเลยครับ
ไม่ใช่ผมจะเอาเบ็ดมาเกาะปาก
นี่นึงวันไหนอันนี้
เออนั่นแหละ
มันจะตายนะเรียกให้
อันนี้ลูกค้ามาซื้อปลานะคะ แล้วเพื่อก็จะกลับวันนี้ละ
นี่ครับ
ไหมก็
ลูกค้ามาซื้อปลาให้เลือกเอาเลยโล60 บาท
ปลานิลกี่ตัว
ครับ
นี่ซื้ออีกแล้ว
ก็อันนี้ต้มก็อร่อยลาบก็
ขายให้หมด
ปลาไหนมาบิ๊ก
ใช่ถ้าลาบแค่ปลาในกับปลาในปลาตะเพียน
ปลาเนี่ย
ปลาในเหลือตัวเดียว
อันนี้ตัวหนึ่ง